ความลับของฮีโร่ RoV ที่อาจจะทำให้คุณร้องไห้ได้ คริซี่แอบชอบเอเลนดอร์แต่เอเลนดอร์ไม่เคยรู้มาก่อน เฮเลนเผลอหลับบนเถาวัลย์ทุกวัน เหมือนที่เธอเคยนอนบนหลังของเพนากิลเดอร์เคยถวายทองคำให้จินนาเพื่อขอพร แต่กลับโดนปฏิเสธ ซิปมักจะหาอาหารอร่อยๆมาให้มีนา แต่มีนาก็โยนให้ปีศาจคนอื่นกินแทน เสี่ยวเซียนเพิ่งรู้ว่าตัวเองถูกรับเลี้ยงมา และบัตเตอร์ฟลายไม่อยากเต้นอีกเพราะไปเหยียบเท้าแอสทริดบ่อยเกินไป ถึงภายนอกฮีโร่เหล่านี้จะดูโหดเหี้ยม แต่ที่จริงแล้วข้างในหัวใจเป็นสีชมพูนะ เอเลนมักถามไวเลตถึงวิธีที่จะทำให้บัตเตอร์ฟลายรู้สึกดีกับเขา เซฟิล่าคิดว่าดาร์ซี่น่ารักตอนทำตัวจริงจังแต่ไม่เคยบอกวอลคัสเป็นคนที่ขี้หึงมาก แล้วก็อยากเป็นเจ้าของมาจ้าคนเดียว อิมเน็ตเป็นแฟนคลับตัวยงของเอเลนดอร์และอยากให้เอเลนดอร์มาแสดงคอนเสิร์ตในป่าที่เขาอาศัยอยู่ และตอนที่อาญาแสดงคอนเสิร์ตครั้งแรก คริซี่บังคับให้เอลฟ์ทุกตัวมาฟัง และเอลันดอร์ก็สัญญาว่าจะติดตามอาญาในทุกคอนเสิร์ตที่เธอจัดเลยฮีโร่ก็มีสิ่งที่ไม่ชอบเหมือนกันนะ มาดูข้อมูลลับของฮีโร่แต่ละตัวกัน เครสเกลียดที่แห้งเพราะทำให้ไม่สบายผิว ไฮยาเตะไม่ชอบที่ไอริใส่กระโปรงสั้นเพราะเขาเป็นคนหัวโบราณ แล้วก็ชอบหงุดหงิดเวลาที่ถูกวีล่ายั่วยวนด้วย ลินดิสเกลียดมาเกงกาเพราะว่าเขาได้ฆ่าพี่สาวของเธอ นาคอสไม่ชอบการสัมผัสตัวคนอื่น ตูเลนเกลียดคนที่ชอบเปรียบเทียบเขากับอเลสเตอร์ แลสไม่ชอบกลิ่นเหม็นเน่า เพราะทำให้เขานึกถึงสมัยที่มือสองข้างเน่าเปื่อย คิวเลนเกลียดเด็กแต่ก่อตั้งบ้านเด็กกำพร้า และอิกกี้ไม่ชอบดาซี่เพราะว่าเคยทำร้ายท่านอาจารย์ ไม่ชอบคีล่าเพราะอาจารย์ชอบชมแต่ไม่เคยใส่ใจ และไม่ชอบไบร์ทเพราะว่าขี้เก๊กเกิน นี่คือความชอบแปลกๆของฮีโร่ RoV คริซี่ชอบแอบเล่นหางของอาญาและอิชาก็ชอบลูบหางลิเลียนายอนชอบใช้เวลาอยู่กับอลิส แล้วก็ชอบเขินเวลาที่ถูกจินนาเรียกว่ามือธนูแห่งพระอาทิตย์ เทนชอบตอนที่แอสทริดใส่ชุดธรรมดามากกว่าชุดเกราะเพราะดูมีเสน่ห์กว่า ซิปชอบอาบน้ำแร่ธรรมชาติทุกวันเพราะทำให้ขนฟูสวย มาจ้าชอบนอนถึงบ่าย ลิกเตอร์ถนัดงานบ้านชอบทำให้บ้านเป็นระเบียบตลอดเวลา และซาต้าก็ชอบทำความสะอาดบ้าน ตอนที่ซักชุดตัวเองเนี่ยก็มักซักเผื่อเพื่อนเสมอ และสุดท้ายคือแอนเนตชอบผู้ชายผิวแทน ยิ้มมีเสน่ห์ ทุกคนคิดว่าแอนเนตชอบใครกัน คอมเมนต์มาหน่อย ถ้าคุณรู้ความลับนี้แล้วจะมองฮีโร่ RoV ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซิปอาศัยความน่ารักเพื่อเข้าไปเกาะขาสาวๆ แต่ซิปเป็นคนที่ขี้กลัวมาก และมักจะนอนไม่หลับหลังฟังเรื่องผี มูลาดไม่เคยสนใจรูปลักษณ์ของตัวเองเลย เพราะรู้สึกว่าตัวเองหล่ออยู่แล้ว ไบรท์เป็นคนที่หล่อสะอาดแต่สาวๆมองหน้าไม่ชัด เพราะว่าแสงรอบๆตัวสว่างมากเกินไป ไวเลตคอแข็งมาก และมักแบกแวนที่คออ่อนกลับหลังปาร์ตี้เสร็จ และใครที่แตะผมของเวเลสจะต้องมือขาดกลับบ้านไปเลย
ความลับของชุด costume และอาวุธที่คุณไม่เคยรู้
รองเท้าที่เอมิลี่ใส่คิวเลนเป็นคนเลือกให้กับมือ
ล็อกซี่ได้รองเท้าสเก็ตเป็นของขวัญจากแม็กซ์ และชุดเกราะของตีมี่แม็กซ์ก็เป็นคนสร้างให้ด้วย แม็กซ์มักจะเพิ่มถุงลมนิรภัยตอนทำเครื่องจักรให้วิส เพราะว่าวิสดูเป็นเด็กที่ซุ่มซ่ามมาก บอนนี่ชอบสลิมมากจนตุ๊กตาทั้งหมดของเธอเป็นกระต่าย และรวมถึง skill ของเธอด้วย และสุดท้ายคือทุกคนเคยสงสัยไหมว่ามือของแกรกหายไปไหน ข้อสันนิษฐานของเราก็คือแกรกเคยจับผมของเวเลส เพราะเวเลสเคยบอกว่าใครที่จับผมของเธอนั้นจะถูกตัดมือให้ขาดทันที ฮีโร่ ROV ชอบกินมากกว่าที่เราคิดไปดูกัน คริกเน็กชอบคิดว่าซิปเป็นเหมือนอาหารสำรองของเขา ฉี่ชอบกินแต่ทำอาหารไม่อร่อย นาตาย่าชอบชวนวีล่าไปจิบน้ำชา อาต้ากินได้ไม่จำกัด แล้วก็ชอบเนื้อย่างทาน บีเจนชอบไข่มากกว่าเนื้อเพราะว่าช่วยทำให้ขนเงางาม และดีแลกมักขอให้ดาซี่ใช้เวทมนต์ขโมยขนมที่เซฟิล่าทำให้คีล่า ก่อนจบคลิปทุกคนชอบความลับของใครมากที่สุดคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะ